ตรายตูขึ้นนำก็มาจากลูกทุ่มไกลครับ
มาเช็ดครับทุ่มเข้ามา บอลเลยมาถึงฉัตรชัย เอาครับมองหาเป้าอยู่ วางไกลออกมาให้สุภโชคใช้ความเร็วจะไปแต่โดนดีเลย์เกมไว้ก่อนครับจังหวะนี้ บอลโยนยาวของอิรักบ้างครับแล้วครับตกมาฉัตรชัยอ่านอยู่แล้วออกมาได้
ข้างหน้ามีกาดิบานคนเดียวนะครับอิรัก
วางโด่งลึกไป ฉัตรชัย พุ่งขึ้นมาแม่นเลยเอาแล้วครับสุภโชคหลุดมาสุภโชคติดเครื่องสุภโชคมองตรงกลางแล้วหยอดเข้ามาธีรศิลป์โอ้โหไม่ถึงครับโดนชิงมงได้ก่อน เปิดโค้งเข้ามาฉัตรชัยออกมาคว้าติดมือ ขนาดบอลลื่นนะครับ ฉัตรชัยคว้างโลยๆมาตรงพื้นที่ว่างมาแล้วครับสารัตลองเปิดให้ธีรศิลป์เอาบอลลงได้ไหมโอ้โห ช่วยกันทำเกมได้ดี บอลเปิดเข้ามาครับฟรีคิกได้มงแล้วลูกนี้ฉัตรชัยโอ้โหปัดยังไม่พ้นตามาล้ำหน้าครับจังหวะนี้
ดูดีครับตรงนี้ฟาร์มูโตสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า โอ้แล้วดูก็บินปัดปลายมือแต่ว่าจริงๆมาเชลฮาริไม่น่าล้ำนะครับ
ครับ
ถ้ายกหน้ายกในตำแหน่งของ
เป็นการยัดเข้ามาตรงกลางทำชิ่งอยู่บาชาจะเปิดขึ้นหน้าไปแต่จังหวะนี้ถึงก่อนครับ ปันษาให้มาที่ฉัตรชัย และออกไปที่มิเคลสัน กระดิมอ้าวลื่นมาแบบนี้ก็สบายดีครับรับได้ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร